ก็ สวัสดีครับวันนี้ วันที่ สี่พฤษภา หกสี่นะครับก็ แอดมิดอยู่โรงพยาบาลมาน่าจะประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งอัปเดตอาการผมก็โอเคครับทรงๆตัวไม่มีอะไรมากก็ ไม่มีไข้ไม่เหนื่อยแล้วปอดอักเสบก็ยังทรงๆตัว นะครับไม่มีขยายอะไรเพิ่มก็ คุณหมอปรับลดยาที่ให้ทางหลอดเลือดลงมาแล้วก็ให้เป็นยากิน ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ น้ำตาลดี ทุกอย่างก็โอเคเดี๋ยวให้ยาต่อเนื่อง คุณหมอบอกว่าอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะโอเคน่าจะได้กลับบ้านละ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับวันนี้ เรื่องอัปเดตอาการก็คงมีเท่านี้งั้นเดี๋ยวเรา มารีวิวอาหารโรงพยาบาลกันดีกว่าว่าวันนี้ เรามีอะไรกินบ้างทั้งวันเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวอาหารเช้ามาส่งสักประมาณ เนี่ย เดี๋ยวก็คงมาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากับข้าวโรงพยาบาลที่นี่มีอะไร กินบ้างแล้วก็น่ากินไหมนะตลอดวันนี้สามมื้อ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวกับข้าวโรงพยาบาลแล้วกัน โอเคครับ มาแล้วครับอาหารเช้า มาดูกันดิว่าเช้านี้มีอะไรกิน มันก็เป็น <coughs> ข้าวต้ม ไม่มีน้ำ มีขวด มี กล้วยสองลูก แล้วก็ช้อน อันนี้ก็เป็นยาที่เดี๋ยวต้องกินเนาะ อันนี้ยาเดี๋ยวต้องทานตอนแปดโมง แล้วก็อันนี้ยาตอนสิบโมง นี่ก็เป็นอาหารเช้าของเรานะครับก็เป็น ข้าวต้ม <coughs> ก็เป็นข้าวต้มกับผัด หมูสับกับเต้าหู้นะแล้วก็ผัดผัก ครับแล้วก็มีกล้วยมาให้สองลูกน้ำนะครับ ก็ อาหารรสชาติก็โอเคนะครับไม่ได้ขี้เหร่ทานได้ ผมเป็นคนทานง่ายด้วย ก็สำหรับมื้อเช้านะ ก็เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเพราะว่าเดี๋ยว แปดโมงแล้วเดี๋ยวต้องกินยา ต้องมียากินตอนแปดโมง จำเป็นต้องกินข้าวให้ตรงเวลา โอเคครับกินข้าวครับ อืม อร่อยนะ ไม่ได้เจอซะทีเดียวนะ กินได้ อ่า มาแล้วครับ วันนี้มื้อกลางวัน วันนี้บ่ายโมง นี่กับข้าวมาช้านิดนึง เดี๋ยวมาดูวันนี้ว่ามีอะไรกัน มื้อกลางวัน อ่า นี่มีของหวานเป็น เอ่อ ถั่วดำ ช้อนส้อมนะครับ ก็ ผัดพริกแกง โอ้ วันนี้กับข้าวน่ากิน นี่ก็ยาแก้ไอ หนึ่งเม็ด กินตอนบ่าย เดี๋ยวต้องกินละ โอเค อันนี้ก็เป็นหนึ่งมื้อสำหรับ ที่ทางโรงพยาบาลจัดให้นะ มื้อกลางวัน เดี๋ยวก็ขอตัวกินข้าวกินยากัน
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวเจอกันอีกที
ก็หมอหมอบอกว่าอย่างนั้นนะ
มื้อเย็นอ่ะเปิดให้ดูกัน
ใช่ครับ มันก็ปกติครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเมื่อวันซืนครับ เขาก็เจาะเลือดทุกวันนะครับ อะไรนะครับ ได้ครับปกติ ไม่ไม่ไม่มีครับ
หน้าตาน่ากินนะ นะฮะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวครับ
เขาบอกมีนิดหน่อยครับ
เจอกันมื้อเย็น
อาจจะเกิดจากยาอะไรนะครับ
เอาละครับ มื้อเย็นมาแล้ว กับข้าวมื้อที่สามของวันนี้ วันนี้ สี่โมงครึ่ง กับข้าวเป็นอะไร มาดูของหวาน ของหวานก็เป็น แก้วมังกรนะครับ ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ลูก แล้วก็ เช่นเคย ยาตอนห้าโมง ตอนนี้ก็เป็น ยาตอนสี่ทุ่มนะครับ แต่มาแกะดู อาหารหลักของเราว่ามีอะไร โอเค โอเคครับ มื้อเย็นกันนี้ก็เป็น ผัด ถ้าเป็นผัดพริกแกงนะ ใส่ ใส่ มะเขือหรืออะไรวะ น่าจะออกแนวผัดเปรี้ยวหวานมากกว่า แล้วก็ ต้มจืดหมูสับ นะครับ ก็ มื้อเย็นของเราวันนี้อันแสนโอชะ จริงๆวันนี้กับข้าวมาเร็วนะ ยังไม่หิวเท่าไหร่เลย แต่ว่ากินเพราะว่ากินยาเหมือนเดิม เมื่อกลางวันมีคนเอากับข้าวมาให้กินไปเยอะอยู่ กับข้าวนอกเหนือจากโรงพยาบาลนะ ก็ยังอิ่มอยู่เลย อันนั้นก็รีวิวคร่าวๆสำหรับกับข้าวโรงพยาบาลสามมื้อ ของวันนี้นะ ก็ไม่แย่ไม่แย่ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว เจอกันอีกที อี พี หน้าอาจจะเป็น อี พี ที่ได้กลับบ้านเลย นะครับ เพราะว่าโดยรวม <coughs> อาการก็ ส่งตัวให้ยาตามโลปกตินะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ